ซึ่งแน่นอนค่ะเป็นฝีมือทั้งหมดของคุณหมอณัฐพลนั่นเองนะคะคุณหมอคะสำหรับผู้ที่เปลี่ยนข้อสะโพกอย่างนี้มีเยอะมากน้อยแค่ไหนคะปัจจุบัน
ปัจจุบันทั่วประเทศไทยนี่ผมคิดว่าประมาณ 7,000 รายต่อปี
3,000 รายต่อปีนะคะแล้วในการดูแลคนไข้ถ้าเกิดจะไปเจอเนี่ยผ่าตัดทั้งข้อเข่าข้อสะโพกนี่คุณหมอสามารถรองรับได้มากน้อยแค่ไหน
เอาในแง่รองรับได้แค่ไหนนะครับคือที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเราก็ขยายศักยภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เนื่องจากว่าการทำผ่าตัดเนี่ยจะต้องเป็นการทำงานเป็นทีมนะครับไม่ใช่ว่า หมอผ่าได้คนเดียวคนอื่น
ให้หมดค่ะให้หมดทุกท่านเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเอาคุณหมอก่อนเลยก็แล้วกันนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ เป็น คุณหมอผู้หญิงก่อนนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพรพัฒน์ธรรมสโรจน์ค่ะ เชิญนะคะอาจารย์นาย แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิริยะเภาเจริญค่ะ
เดี๋ยวจะได้พบกับเขานะคะ มาร้องเพลงเพราะๆมาอยู่ที่นี่ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาอยู่ที่นี่มาพบกับแฟนฟิวเจอร์พาร์ครังสิตต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยคณะแพทยศาสตร์เนี่ยได้เลือกค่ะที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในการจัดงานครั้งนี้ อันหนึ่งเนี่ยทราบดีอยู่แล้วเพราะว่าธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอยู่กันตรงนี้ใกล้ๆกันนะคะ น้องๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้องๆนักศึกษาแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้องนักศึกษาแพทย์หรือว่าน้องๆทุกคณะนะคะ ก็ต้องมาเดินที่นี่มาเที่ยวที่นี่มาทานอาหารที่นี่นะคะ มีครั้งสุดท้ายในชีวิต อยากจะบริจาคร่างกายของเรานะคะ เป็นอาจารย์ใหญ่นะคะ มีบริจาคอยู่ได้ทางด้านและตอนนี้